สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวนะ นี่ครับวันนี้เราได้เจอ เน็ตไอดอลดาวรุ่งครับกำลังมาแรงครับเอ่อน้องพลอยยิ้มครับ
ค่ะ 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 สวัสดีค่ะ
เพิ่งเรียนเพิ่งเรียนมา
ใช่ เพิ่งเรียนมาแล้วก็มาสนาม
ครับเดี๋ยวแนะนำตัวน้องพลอยยิ้มก็เอ่อเรียนอยู่ที่มอกรุงเทพ
ใช่ค่ะ
การบิน
ใช่ค่ะ ปีสาม
ปีสาม
ใช่
ก็รับจ็อบพิเศษ
ใช่ค่ะ
ทำเว็บไซต์
ใช่ ของ Super Sub Thailand ค่ะ
อืม ได้เอ่อหลังจากเรียนเสร็จปุ๊บก็มาติดขอบสนามเลย
ใช่ค่ะ
วันนี้จะมาสัมภาษณ์ใครครับ
วันนี้ก็มาสัมภาษณ์เจนรบค่ะ
อืม
ใช่เพราะว่าเขากำลังแบบว่ามีการเล่นที่แบบว่ากำลังแบบเป็นที่จับตาของทุกคนนะคะ
อ๋อครับ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวจะรอสัมภาษณ์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้นี่ขยันน่าดูเลยนี่
แบบเพิ่งไปอย่างงี้ใช่ปะมันก็แบบว่ารู้สึกแบบตื่นเต้นแล้วก็แบบเจอคนหลายๆคนเยอะแยะมากมาย
อ๋อก็คือปีแล้วไปแต่ทีสี่
ใช่ ที่สามที่สี่ค่ะปกติจะเป็นช่างภาพของสโมสร บี ยู เดโฟค่ะ
อ๋อ
ใช่
ครับปีนี้ก็เริ่มมาไทยลีก
ใช่ใช่ค่ะก็เลยแบบ ยังไม่ค่อยแบบชินกับสนามใหญ่ๆเท่าไหร่ก็ยังแบบเขินๆในอายอยู่
แต่ไปแมตช์แรกแมตช์เมืองทองแบงคอกติดใจเลยตามเจนรบมาถึงที่สนามซ้อมเลย
ใช่ ไม่ไม่ตามเจน ก็เขากำลังมาไงคะก็เลยแบบอยากสัมภาษณ์อยากแบบว่าให้เขาพูดอะไรถึงแบบแฟนบอลอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใช่เพราะว่าคนเชียร์เขาเยอะมาก
แล้วส่วนตัว
ส่วนตัวหนูชอบ
ที่จะบอกว่านั้นบอกชอบ
ชอบพี่เจค่ะ
เจชนาธิปแต่วันนั้นบอกว่าชอบ
ใช่ พี
ชอบ่
พี่ปิง
ชอบพี่ปิงด้วย
ใช่ พี่เจชนาทิพย์ไม่ไม่ไม่เคยเคยเห็นแต่แบบในทีวีเขาแบบเล่นแบบ
ไม่
เล่นดีอะไรอย่างเงี้ยชอบ
กี้ทักทายกันแล้วยังครับ
ทักทายแล้วเขาบอกแล้วค่ะว่าวันนี้สัมภาษณ์เขาก็แบบเขินๆนิดนึง
ไม่เขินเราเขาซ้อมอยู่เดี๋ยวต้องต้องหลังเลิกซ้อม
<laughs> ค่ะ มันมันมันแสงมันไอ้นี่ไปอ่ะพี่ ตัวหลังอะค่ะ
กองหลังแล้วเหรอ
ใช่
ดาวรุ่ง
ถามว่า ความคาดหวังของแมตช์ต่อไปที่จะแบบเจอกับท่าเรือค่ะ มีความ
ก็ ก็ถ้าถ้ามีโอกาสได้เล่นเนี่ยผมก็ก็จะ พยายามทำประตูให้ได้อีกเนี่ยผมแล้วก็จะทำให้เต็มที่
แล้วก็ถ้าสมมติว่าลงตัวจริงนี่จะจะเข้าไปทำอะไรให้กับทีมบ้างคะไปแบบช่วยทีมยังไง
นี่ครับ ตากล้อง ของเรา
ก็ก็จะ
ถือทั้งไฟแล้ว
จะจะพยายาม ยิงประตูให้ได้แล้วก็สร้างสร้างสรรค์เกมแล้วก็ร่วมเล่นกับพี่เขาให้ได้มาก
ฝากถึ แฟนบอลหน่อยค่ะ
ก็ฝากถึงพี่ๆแฟนบอลทุกคนก็ขอขอบคุณที่ที่เป็นกำลังใจให้แล้วเข้ามาเชียร์เราเนี่ยผมก็อยากให้เข้ามาเชียร์เราเยอะขึ้นในทุกนัดเนี่ย
ค่ะขอบคุณค่ะ
เอาตรงนะไม่เห็นเลยกล้องอะ
มืดตื้อ
ไม่ใช่ดูก่อนดูก่อนดูก่อน
ทำไมเป็นแบบนี้อ่ะ แล้วทำไมหน้าพลอยขาวอย่างนี้อ่ะ
พี่ติครับขอบคุณครับ
เจนรวย
ไป ทั้งไฟฉายทั้งมือถือ ยุงก็เยอะ